แต่ฉันมาก่อนก็ต้องทำให้ฉันก่อนสิ เธอทำแบบนี้ไม่ได้มันต้องตามคิวสิ
ส้มตำอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ มาเข้าเรียกเข้ามาเลยจ้า
เอ่อสวัสดีครับ มีตำอะไรบ้างครับ
มีทุกอย่างเลยจ้าแล้วพี่อยากกินตำอะไรล่ะจ้า
งั้นเอาตำปูปลาร้าสองถุงครับ แล้วก็ปลาดุกสองตัวข้าวเหนียวห้าห่อครับ
สั่งซะเยอะเชียร์ <laughs> กินหมดเหรอหรือว่าจะซื้อไปฝากใครอ่ะ
คนที่บ้านชอบกินนะครับ
อ๋อโอเคค่ะได้เลยรอแป๊บนึงนะนั่งรอก่อนนะ อุ๊ยหล่อจังถ้าได้เป็นแฟนก็คงจะดี
แม่ค้าคะเอา
นานนะรอได้ไหม
งั้นไม่เป็นไรค่ะ
รอนิดรอหน่อยก็ไม่ได้คนสมัยนี้เป็นอะไรกันไม่ เรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ่ะครับ เท่าไหร่ครับ
สามร้อยยี่สิบจ้ะ
สี่ร้อยบาทนะครับ ไม่ต้องทอน
จ้ะ อุ้ย หล่อใจดีสายเปย์ ถ้าฉันมีลูกค้าอย่างนี้ทุกวันก็ดีนะสิ
แม่ค้า แม่ค้า แม่ค้า
อะไรตกใจหมด
ก็เรียกต้องนานอ่ะเธอไม่ได้ยินอ่ะเอาส้มตำไทยเผ็ดๆถุงหนึ่ง
ถุงเดียวเหรอ
จ้ะ
รอแป๊บแล้วกัน
จ้ะ
นั่งรอก่อน
แม่ค้าจ๋า โหสวยจังเลยวันนี้
<laughs> รับอะไรดีจ๊ะ
เอาส้มตำไทยครกหนึ่งจ้ะ
ตำไทยนะโอเค เสร็จแล้วจ้า สี่สิบจ้ะ โอเค อืม
เอ้ยแม่ค้าครับวันนี้เอาปูปลาร้าไม่เผ็ดมากสองถุงครับ
โอเคได้เลยจ้ะเอาป้าแจนวันนี้เอาอะไรจ๊ะ
เอาตำไทยจ้ะ
ตำไทยนะโอเค
โอ้โห วันนี้คิวเยอะจังเลยนะครับ
<laughs> จ้ะเออวันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
อ๋อ วันนี้เอา ส้มตำปูปลาร้าสองครกครับ แล้วก็ปลาดุกสองตัว แล้วก็ข้าวเหนียวห้าห่อ
ได้จ้ะรอแป๊บนะจ๊ะ แปดสิบบาทจ้า
อ้าวฉันสั่งตำไทยนะ
ป้าก็รอก่อนสิ พี่คนนี้เขาสั่งตำปลาร้าฉันขอทำให้เขาก่อนลูกค้ารายใหญ่ฉันเลยนะเนี่ย
แต่ฉันมาก่อนก็ต้องทำให้ฉันก่อนสิ
เออผมขอโทษทีครับ คือทำให้ป้าเขาก่อนดีกว่าครับ คือป้าเขามาก่อน
ไม่เป็นไรหรอกจ้า นี่ป้า พี่คนนี้เขาสั่งตั้งเยอะอ่ะ ฉันกลัวเขาจะรอนาน ป้าสั่งแค่ถุงเดียวอ่ะ รอก่อนได้ไหม
เธอทำแบบนี้ไม่ได้มันต้องตามคิวสิ
ทำไมจะทำไม่ได้ ก็ฉันอยากทำให้พี่คนนี้ก่อนอ่ะ ถ้าป้าไม่พอใจไปกินร้านอื่นเลยปะ
ใจเย็นก่อนนะครับ คือผมรอได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ก่อนเลยแป๊บเดียวเอง รอได้ไหม รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหมแหมอุตส่าห์มาเป็นลูกค้ากันต้องนานไม่เคยนอกใจไปกินร้านอื่นเลยถ้าแม่ค้าเป็นแบบนี้ฉันไปกินร้านอื่นก็ได้ร้านส้มตำที่อื่นมีเยอะแยะไป
เชิญ
ฉันไปก็ได้
รอแป๊บนะจ๊ะ
เสร็จแล้วจ้า
เท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบเหมือนเดิมจ้ะ
นับไปดูอีกทีครับ สี่ร้อยบาท ไม่ต้องทอน
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยถ้าฉันมีลูกค้าแบบนี้แค่คนเดียวอ่ะก็ไม่ต้องเหนื่อยตำส้มตำแล้วไหม ทำบุญด้วยอะไรนะถึงเกิดมาหล่อแล้วก็ใจดีแบบนี้อ่ะ อยากได้ <laughs>
อ้าวโซดา วันนี้ไม่ซื้อส้มตำเหรอ
ไม่อะ
อะไรของเขาวะ ทักแค่นี้ก็ต้องชักสีหน้าใส่ด้วย ปกติผ่านมาไม่เคยไม่ซื้อเลยนะ ช่าง อ้าวพี่ต้น ไปซื้อส้มตำเจ้าไหนมาน่ะ อะไรของพี่เขาวะ เฮ้ย หรือว่ามีส้มตำร้านอื่นมาเปิด ไม่ได้แล้วต้องเดินไปดูซะหน่อย นี่มาอะไรกันอะ ไปซื้อส้มตำที่ไหนกันมาหิ้วคนละถุงสองถุง
อ๋อร้านเปิดใหม่หน้าปากซอยนู่นแน่
แล้วทำไมไม่ไปซื้อที่ร้านฉันน่ะ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอก็เธอชอบให้คนอื่นแซงคิวโดยที่ไม่สนใจลูกค้าอย่างพวกฉันเลย
เออแล้วคุณล่ะคะทำไมไม่ไปซื้อร้านฉันแล้วอะคะ
คือผมรู้สึกไม่ดีอะเวลาผมซื้อของร้านคุณ เวลาผมไปซื้อคุณชอบแซงคิวคนอื่นมาให้ผมก่อนตลอดเลยอะ แต่ว่าที่ผมจ่ายเงินเกินไปเนี่ย ผมให้คุณเป็นรางวัล ที่คุณขยันทำงาน แล้วก็ตำส้มตำอร่อย แต่ถ้ามันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ย ผมขอไม่ซื้อร้านคุณดีกว่า แล้วผมไปซื้อร้านอื่น ก็บังเอิญว่า เจอลูกค้าของคุณอยู่ที่ร้านอื่นด้วยแค่นั้นเอง ขอตัวก่อนนะครับเมียผมรออยู่ที่รถ
เออเดี๋ยวนะคะ เมีย
ใช่ครับ พอดีเมียผมแพ้ท้องนะครับเขาอยากกินส้มตำ ขอตัวนะครับ
มีเมียแล้วด้วย แล้วก็จะไม่มาซื้อส้มตำร้านฉันแล้วด้วย ทำไมพวกแกทำกับฉันอย่างนี้เนี่ยนี่พวกแกรวมหัวกันแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่มีใครเขาแกล้งเธอหรอกเป็นเพราะเธอนั่นแหละทำตัวเอง
ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
จะบอกให้เอาบุญนะ ที่เขาไม่ซื้อส้มตำร้านเธอน่ะก็เพราะเธอน่ะเห็นแก่ทิปเล็กๆน้อยๆ จนลืมไปว่าพวกฉันก็เป็นลูกค้าประจำของเธอเหมือนกัน เธอแซงคิวให้คนอื่นก่อนน่ะมันไม่ถูกต้องลูกค้าทุกคนต้องเท่าเทียมกันสิ
เออ ก็จริงอ่ะ ฉันก็ผิดจริงอะแหละ
สำนึกก็ดีต่อไปพวกฉันอาจจะกลับมาอุดหนุนเธออีกก็ได้แต่อาจนะ
โถ่เอ้ยไม่น่าเลยเรา เพราะผู้ชายหล่อๆเป็นหนักๆคนเดียวเองอะ ทำให้ลูกค้าแล้วก็ชื่อเสียงที่ฉันสั่งสมมาหมดกัน เพราะความโลภของฉันคนเดียวเลยอะ โอ๊ย